สนับสนุนโดย My Vacation ดูแลใส่ใจห่วงใยคุณตลอดการเดินทาง
หลวงพ่อครับทำไมต้องมีพระเครื่องครับ
พระเครื่องก็ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว คือ สืบเนื่องมาจากตั้งแต่พระพุทธศาสนามีพระพุทธรูป
เมื่อไหร่ครับพ่อ
สันนิษฐานจากหลักฐานทางกรีกนะฮะ
ครับ
คือผู้ที่สร้างชุดแรกเนี่ยเป็นชาวกรีก
อ๋อไม่ใช่คนอินเดีย
ไม่ใช่คนอินเดีย คือคือยุคนั้นเนี่ยกษัตริย์เมนันเดอร์ได้ยกทัพมาตีอินเดียเรื่อยแล้วก็
อืม ก็รับอิทธิพลไป
รับอิทธิพลไปทีนี้กรีกเนี่ยเก่งในทางสร้างรูปเคารพ
อืม โอ้โหเพราะว่าเทพเจ้าเยอะ
มีเทพเจ้า เยอะแยะ
ครับ
ก็สร้างรูปพระพุทธเจ้าตามคัมภีร์พระไตรปิฎก
อื
ว่าลักษณะพุทธลักษณะเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นก็ออกมาเป็นพุทธลักษณะ
ม อืม
เริ่มแรกๆก็เป็นสกัดหินก่อน
ครับ
ต่อมาก็มีการหล่อการปั้น ก็แพร่หลายไปเรื่อยๆตามวิทยาการ
แต่ที่หลวงพ่อเล่ามาคือสมัยกรีกเนี่ยพระพุทธรูปเป็นใหญ่ๆหรือว่าเป็นเล็กๆเลยหลวงพ่อ
รุ่นแรกๆจะเป็นองค์ใหญ่ๆเฉพาะพุทธเจ้าก่อน
อืม
ยังไม่มีพระเครื่อง
ครับ
ทีนี้เมื่อพุทธศาสนาแพร่หลายไป การ เคารพก็ต้องไปที่วัด ทำยังไงจะได้พุทธรูปมาไว้ที่บ้าน
ครับ ตอนที่ว่าอยู่ที่กรีกเนี่ยมีแล้วเนี่ยตอนนั้นอินเดียเนี่ยเริ่มเริ่มมีเหมือนมีหรือยัง
เริ่มเริ่มมีเริ่มมีแล้วแต่ยังไม่แพร่หลาย
อืม ครับ
มาแพร่หลายก็พศห้าร้อยพศหกร้อยเรื่อยมาแพร่หลายเรื่อยๆมา
ในอินเดียก่อน
ในอินเดียก่อน
อืม
จากนั้นเมื่อพุทธศาสนาไปถึงที่ไหนพุทธรูปก็ตามไปถึงที่นั่น
ครับ
โดยมีพุทธลักษณะเนี่ย เป็นแผนแม่บทในการกำกับในการก่อสร้าง
อืม ครับ
พี่ใจจะสังเกตเห็นว่าพุทธรูปเนี่ยพอไปชนชาติใดสร้าง
ครับ
ก็จะมีหน้าตาคล้ายชนชาตินั้น
ใช่
พุทธรูปพม่าก็ออกไปทางพม่าพุทธรูปจีนเกาหลีญี่ปุ่น
หมดชัดเจน อืมใช่
เพราะทุกคนคิดว่าพุทธเจ้าเป็นของเรา ก็ก็ ก็จะลำเอียงนิดๆนะ
ครับ
งั้นพุทธรูปในไทยรุ่นแรกๆหน้าตาจะเป็นแขกนะ
อืม
รุ่นหลังๆมาก็หน้าตาก็จะออกแบบไทยๆ
หลวงพ่อแล้วบริบทต่างกันเนี่ยคำว่าถามว่า พระเครื่องเนี่ยทำไมต้องมีพระเครื่องคืออาจจะเป็นเพราะว่าคือประวัติศาสตร์มาอย่างนั้นแต่คนไทยทุกวันนี้นับถือพระเครื่องกันเนี่ยด้วยหลายความหมายและหลายวัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์หนึ่งเลยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพุทธพาณิชย์
เอ่อก็กำลังจะอธิบายทีแรกๆเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับค้าขายเช่าบูชาอะไรหรอก
อืม
เป็นเรื่องของความเคารพรัก
อืม
ศรัทธา
อืม
องค์ใหญ่นะต้องตั้งอยู่ที่วัด ทีนี้เมื่อมาอยู่ที่บ้านก็อยากจะได้ก็ย่อส่วนเล็กลงเหมือนกันรูปร่างหน้าตาเหมือนแต่เล็กลง
อืม อืม อืม
นี่พอเป็นพระบูชาแล้ว อยากจะเอาติดตัวไป
อ่า
ไปรบทัพจับศึก
ก็เหมือนกับโทรศัพท์นะ
ก็เหมือนโทรศัพท์
สมัยก่อนอยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน
ตอนหลังคือเป็นกระติกน้ำ
เป็นสิ่งน้ำ
ตอนหลังเหลือแค่นี้
ทีนี้พอมาขอหลวงพ่อหลวงพ่อต้องก็เมตตาบอกจะไปรบทัพจับศึกหลวงพ่อขอ
อืม อืม
สิ่งติดเนื้อติดตัวหน่อย
อื
หลวงพ่อต้องก็เมตตาสร้างองค์เล็กๆให้
ม ครับ
ก็เกิดเป็น พระพุทธรูปองค์เล็กๆซึ่งยัง
อืม
อาจจะไม่เรียกว่าพระเครื่องอ่ะเรียกว่าพระพุทธรูปแหละ
ครับ
ต่อมามีหลวงพ่อหลวงปู่ที่เคารพบูชา
อืม ครับ
เอ๊ะเมื่อหล่อพระพุทธเจ้าได้ก็ต้องหล่อหลวงปู่ได้ ก็แพร่หลายมาอย่างนี้
อืม อืมคำถามสุดท้ายหลวงพ่อเมื่อเรามีพระเครื่องแล้วเนี่ยเราจะมีคติธรรมยังไงที่จะบูชาพระเครื่องดี
คือจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ของการมีพระพุทธรูปองค์เล็กหรือพระเครื่องเนี่ย
ครับ
ต้องการให้ใจอยู่กับพระ
อืม
คือมีพุทธเจ้าห้อยคอก็ให้อยู่กับพุทธคุณ
อืม
อยู่กับธรรมคุณ เมื่อมีรูปพระสงฆ์ห้อยคอก็อยู่กับพระสังฆคุณ
อืม
จริงๆไม่ได้มุ่งเรื่องเครื่องรางของขลังอะไรหรอก
อืม
มุ่งเรื่องของ ความศรัทธาเป็นที่ยึดเหนี่ยว
ครับ
ต่อมาผู้คนไปสร้างราคาองค์นั้นเท่านั้นเท่านี้
ครับ
ซึ่งไม่ตรงตามวัตถุประสงค์
ครับ
ท่านขอให้เราเคารพในพุทธคุณในธรรมคุณและสังฆคุณจะดีที่สุดนะ
อืม อืม อืมเข้าใจแล้วหลวงพ่อขอบคุณครับ
ขอเจริญพร